สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L4708 DT นะคะ บอกเลยตัวนี้เป็นรุ่นฮิตที่ขายดีมากๆนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานิน่าค่ะ และโรตารี่จอบหมุนตาช้างนะคะ ตัวนี้ L4708 DT นะคะ รุ่นหายากนะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ รอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบทุกจุดนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รถสวยมากๆ ตัวนี้น่าใช้มากๆนะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆกันเลยสำหรับ L4708 DT ใครที่กำลังตามหารุ่นนี้อยู่ก็ตัวนี้น่าจับจองมากๆนะคะ ชั่วโมงการทำงานค่ะ 630 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์ shuttle ด้วยนะคะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานมากๆสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดขับนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ น่าใช้มากๆนะคะ เรามาดูสภาพสีสันรอบๆคันค่ะ รถสวยนะคะ ตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลยนะคะ นี่คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นรถไร่สภาพดีมากๆนะคะสำหรับ L4708 DT ตัวนี้นะคะ ใครหาอยู่รีบจับจองเลยนะคะ เพิ่งได้เข้ามานะคะ มีคันเดียวในร้านด้วยนะคะ นี่ค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ยางนี่คือใหม่เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ ยางหน้ายางหลังนะคะ สภาพใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ลูกค้าเอาไปไม่ต้องปรับเปลี่ยนนะคะ พร้อมใช้งานกันได้เลยค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆเลยตัวนี้น่าใช้มากๆนะคะ มาดูด้านหลังของรถค่ะ ด้านหลังของรถนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ แล้วก็เป็นสีเดิมทุกจุดนะคะ PTO ค่ะ ใช้งานมาไม่เยอะนะคะสำหรับ L4708 DT นะคะ สภาพสวยเลยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบค่ะ ตัวนี้มาพร้อมโรตารี่นะคะ RX 182 ตาช้างนะคะ ตัวนี้พร้อมลงนากันเลยนะคะ ได้โรตารี่ไปพร้อมด้วยนะคะ มีใบมีดดันดิน่าแล้วก็โรตารี่จอบหมุนนะคะ ตัวนี้นะคะป้ายทะเบียนตค5425 เพชรบูรณ์นะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ หรือว่าอยากจะจับจองคันนี้ลูกค้าสามารถแจ้งป้ายทะเบียนรถมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ สภาพนางฟ้านะคะ เป็นรถที่คัดเกรดมาให้แล้วนะคะ สวยและดีแน่นอนนะคะ น่าใช้มากๆค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ รถมาใหม่วันนี้เลยนะคะสำหรับ L4708 DT ตัวนี้นะคะ สภาพสวยแล้วก็น่าใช้มากๆนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะราคา L4708 DT นะคะ พร้อมใบมีดหน้าและโรตารี่จอบหมุนนะคะ ราคาอยู่ที่ 458,000 บาทนะคะ 458,000 บาทจะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลย 081-913-6451 ค่ะ แล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วย 5,000 บาทนะคะ ใครที่ แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ รับค่าแนะนำไปเลย 5,000 บาทนะคะ สนใจก็รีบจับจองกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ L4708 DT ตัวนี้กันค่ะ เครื่องดีมากๆนะคะ ไฮดรอลิกดีมากนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานทุกระบบเลย